สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว สิระอ่วมหนัก กกต.ฟันอาญา ปมสมัครเลือกตั้งสสทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติ โทษหนักสูงสุดคุกสิบปี โดยเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานข่าว จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้เปิดเผยว่า เมื่อเร็วๆนี้ที่ประชุมกกต.มีมติให้สำนักงานกกต.แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีอาญา กับนายสิระเจนจาคะ อดีตสสกทม พรรคพลังประชารัฐ กรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งสสแต่ยังใช้สิทธิ์ลงสมัครตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว หลังจากพิจารณาสำนวนการสอบสวนกรณีที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ยื่นคำร้องว่านายสิระขาดคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้งสสจากเหตุเคยต้องคำพิพากษาในคดีฉ้อโกง แล้วเห็นว่านายสิระขาดคุณสมบัติจริง ขณะเดียวกันศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำวินิจฉัยให้สมาชิกภาพสสของนายสิระสิ้นสุดลงจากเหตุดังกล่าวด้วย ทั้งนี้ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดโทษของผู้ที่รู้ว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้าม มิให้ใช้สิทธิสมัครไว้ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาท ถึง สองแสน บาท และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี ส่วนที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยื่นร้องขอให้เอาผิดกับนายอุตตมะสวนายน ขณะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ลงนามรับรอง ส่งนายสิระลงสมัครรับเลือกตั้งสส ยังอยู่ในชั้นดำเนินการของสำนักงานกกต.โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น คนที่ได้คะแนนลำดับที่สองควรจะฟ้องกลับอย่างยิ่ง ฟ้องกลับกกต.รับรองให้ผ่านอันนี้ชัดเจนกว่านะครับ ควรจะมีองค์กรที่ใหญ่กว่ากกต.เพื่อลงโทษคณะกรรมการกกต.ชุดนี้ที่มีความผิด รับรองคนขาดคุณสมบัติเข้ามาเป็นสส แต่แรกที่กกต.รับรองให้ผ่านต้องโดนลงโทษด้วยไหม แบบนี้ต้องยุบพรรคด้วยไหมครับ ท่านเสรีเอาให้สุดๆครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านเสรี ปราบคนชั่ว ต้องให้มันรับผิดชอบค่าเลือกตั้ง คืนเงินเดือน เบี้ยเลี้ยงเบี้ยประชุม อาหารหลักอาหารว่าง สิทธิที่ใช้ในการเดินทางที่พัก อย่าให้มันกลับมาทำชั่วได้อีก ในการตรวจสอบใครเซ็นให้ผ่านไม่ใช่กกต.หรอกครับ อยากเห็นกกต.โดนด้วยนะครับ มันต้องเอาผิดหัวหน้าพรรคด้วยที่ไม่ตรวจสอบคุณสมบัติตอนรับสมัคร ต้องลงโทษพวกโง่ๆนั้นด้วยที่ตรวจสอบกันดีสุดๆ ดีไปหมด ทำงานระดับชาติ ฝีมือเด็กประถม แล้วพรรคที่ลงไม่ตรวจสอบผู้สมัครก่อนหรืออย่างไร กรรมตามสนองแล้วสิระ จัดให้เขาหนักๆหน่อยนะครับ แบบนี้ต้องยุบพรรค เพราะพรรคต้องรู้เรื่องการขาดคุณสมบัติของบุคคลที่จะมาเป็นสส สมรู้ร่วมคิด ต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเลือกตั้งด้วย นายกก็ต้องสิ้นสภาพโดยอัตโนมัติ ผมว่างานนี้มีแถแน่นอน เอาแล้วงานนี้ความผิดชัดเจน เครือข่ายภาคประชาชนให้ข้อมูลกกต.ยุบพลังประชารัฐ ยันกรรมการบริหารพรรครับรองสิระ ลงสสขัดต่อกฎหมาย ต้องมีโทษ ด้านบิ๊กป้อมโดนด้วยจ่อยุบพรรคเศรษฐกิจไทย เครือข่ายภาคประชาชนแจ้งกกต.กรณีร้องศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคพลังประชารัฐ เหตุยินยอมรับสิระเป็นสสขัดต่อกฎหมาย ด้านเอกชัย เผยมีไม้สองจ่อฟ้องประวิตรครอบงำพรรคเศรษฐกิจไทย ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เครือข่ายนักกิจกรรมทางการเมืองประกอบด้วย อติเทพทิติพล เอกชัยหงส์กังวาน และวรรณวลี ธรรมสัตยาหรือตี้พะเยา ได้เดินทางมาให้ถ้อยคำและแสดงพยานหลักฐานประกอบคำร้องต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีที่ได้ทำหนังสือร้องเรียนต่อกกต.ขอให้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อมีคำสั่งให้ยุบพรรคพลังประชารัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นายอาติเทพทิติพลระบุว่าคำร้องขอยุบพรรคพลังประชารัฐ สืบเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยสมาชิกภาพของสิระเจนจาคะให้สิ้นสุดลงตามมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ ซึ่งมีสาเหตุอันเชื่อได้ว่ามาจากการดำเนินการของพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงกรรมการบริหารพรรคได้กระทำการอันผิดกฎหมาย ขาดความรอบคอบ ขาดความซื่อสัตย์สุจริต และขาดความมีคุณธรรมจริยธรรม ขัดต่อรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเหตุให้ประเทศชาติได้รับความเสียหาย จึงขอให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ดำเนินคดีตามกฎหมายและหรือยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคพลังประชารัฐเป็นการเร่งด่วน อย่างไรก็ตามณเวลาที่พรรคพลังประชารัฐยื่นรายชื่อสิระเข้ารับตำแหน่งสสนั้นหัวหน้าพรรคในเวลานั้นที่ลงนามยินยอมคืออุตตม สาวนายนและอดีตรัฐมนตรีซึ่งอาจไม่ได้ยึดโยงกับหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันอดิเทพกล่าวว่าต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและการดำเนินการของกกต.นายอติเทพกล่าวว่ากรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบการสิ้นสมาชิกภาพสสของนายสิระมีผลผูกพันกับพรรคการเมืองและกรรมการบริหารพรรคส่วนที่มีคำสั่งคสช.ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ผู้สมัครรับรองคุณสมบัติตัวเองในการสมัครรับเลือกตั้งนั้นเห็นว่าอยู่ที่กกต.จะพิจารณายื่นยุบพรรค ได้หรือไม่เพราะในการยื่นเป็นการยื่นสังกัดพรรคการเมืองด้วยหรือไม่ซึ่งพรรคก็ต้องมีกรรมการบริหารพรรคที่ต้องรับผิดชอบรวมทั้งตัวผู้สมัครและพรรคการเมืองขณะเดียวกันได้ยื่นเรื่องต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้พิจารณาเพิกถอนถ้อยคำข้อความใดๆของนายสิระเจนจาคะที่อ้างเป็นสสนับแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดสิ้นสมาชิกภาพสส ด้านวรรณวลีได้เปิดเผยอีกประเด็นในคำร้องว่าเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สิระขาดคุณสมบัติการเป็นสสตั้งแต่แรกรับตำแหน่ง ดังนั้นทุกคำพูดและการกระทำของสิระตลอดระยะเวลาการเป็นสสในสภาผู้แทนราษฎรจึงควรถือว่าเป็นโมฆะด้วยเพราะถือว่าสิระไม่มีคุณสมบัติในการใช้อำนาจสสตั้งแต่แรก นอกจากนั้นวรรณวลียังกล่าวว่าแม้พวกตนจะไม่ได้มายื่นคำร้องในวันนี้แต่เชื่อได้ว่าต่อไปจะต้องมีประชาชนกลุ่มอื่นมายื่นแทนแน่นอน ขณะที่เอกชัยหงส์กังวานกล่าวว่านอกจากคำร้องนี้แล้วตนยังได้เคยยื่นคำร้องต่อกกต.ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อออกคำสั่งยุบพรรคพลังประชารัฐมาเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนื่องจากพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคและรองนายกรัฐมนตรีได้กระทำการอันเข้าข่ายครอบงำพรรคการเมืองอื่นอันได้แก่พรรคเศรษฐกิจไทยซึ่งความผิดข้อนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคเศรษฐกิจไทยประกอบกับความผิดของพลเอกประวิตรผู้เป็นหัวหน้าพรรคที่ครอบงำพรรคการเมืองอื่นขัดต่อมาตรา ยี่สิบเก้า ก็จะนำไปสู่การยุบพรรคพลังประชารัฐด้วย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี